บทพากย์เอราวัณ อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ ทรงคชเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ สีสังสะอาดโอลา 33 เศียรโสภา เศียรหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรชรัตรูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สะหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมาร ดอกหนึ่งแบ่งบาน มีกลีบได้เจ็ดกลีบพกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา แหน่งน้อยลำเภานงพาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาน ล้วนรูปนิรมิตมารยา จับระบำรำไรสายหา ชำเลืองหางตา ทำทีดังเทพอัปสร มีวิมานแก้วงามบวร ทุกเกตกุญชร ดังเวชยันต์อมรินทร์